ดีทุกท่านนะครับ ผมพบกับของเล่นจากญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นรถอปพรนะครับ หรือจะเป็นรถบรรเทาสาธารณภัยนะครับ กู้ภัยนะครับ คุณตำรวจกู้ภัยเนาะโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งกิ๊งๆให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อันนี้เก่านะครับ เก่าจริงขี้ฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านร่วมกันบริจาคให้กับยูนิเซฟนะครับ UNICEF for Every Child ยูนิเซฟเพื่อเด็กๆทุกคนทั่วโลกนะครับยูนิเซฟเป็นองค์กรเพื่อจะช่วยเด็กๆทั่วโลกให้ขาดที่ขาดแคลนอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็การศึกษาหรือโอกาสในการศึกษานะครับ แล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตนะครับยูนิเซฟมีพี่เจ้าหน้าที่ใจดีจะไปช่วยทั่วโลกเลยนะครับ UNICEF for every child นะครับ โอเคนะครับ ทุกท่านสามารถร่วมบริจาคได้นะครับ โดยผ่านบัญชีองค์กรยูนิเซฟนะครับ องค์กรยูนิเซฟบัญชีองค์การยูนิเซฟนะครับ ก็โอนเงินร่วมบริจาคโดยผ่านธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ชื่อบัญชีองค์การยูนิเซฟนะครับ พอโอนเงินบริจาคเสร็จปุ๊บ เซฟหน้าจอ capture หน้าจอไว้นะครับ จากนั้น add คิว อาร์ code นี่นะครับ สนทนาท่านเจ้าหน้าที่นะครับ หรือเข้าไปส่วนบริจาคโดยตรงเลยนะครับ ก็คือส่วนการสนับสนุนของยูนิเซฟคือ Official Line UNICEF Donation นะครับ add ปุ๊บบอกว่าอาขอรับใบอนุโมทนาบัตรค่ะ แล้วก็ขอรับใบเสร็จการบริจาค ถ้าบริจาคเยอะนะครับ สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งใบอนุโมทนาบัตร แล้วก็ใบเสร็จบริจาคให้ท่านนะครับ UNICEF for Every Child ช่วยเด็กๆทั่วโลกนะครับ เราช่วย ยูนิเซฟ ยูนิเซฟช่วยเราผลัดกันครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับของเล่นจากญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นอปพรนะครับ รถคุณอปพร three two one สาม สอง หนึ่ง ที่ทุกท่านเห็นนี่คือรถอปพรญี่ปุ่นนะครับ เป็นโมเดลนะครับ เป็นงานสะสมจากญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ นี่นะครับ รถอปพรหรือว่ารถกู้ภัยญี่ปุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นคุณตำรวจดับเพลิง นี่นะครับ บนหลังคารถจะมีไซเรนด้วยนะครับ คันนี้มาจากญี่ปุ่นแน่นอนเลยนะครับ นี่นะครับ หลายท่านอยากรู้ว่าอ่ามีลานไหมคำตอบคือคันนี้มีลานนะครับ คันนี้มีลานนะครับ นี่นะครับ รถคุณตำรวจดับเพลิงญี่ปุ่น หรือรถคุณอปพรนะครับ มาจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ไง นี่นะครับคันนี้ขอบคุณทีมงานท่านวีนากันทสอนนะครับสำหรับรถชุดนี้นะครับ ที่นำมารีวิวกันขอบคุณนะครับ อันนี้เป็นรถโมเดลนะครับคันนี้เป็นงานแบบสะสมง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นคอนโซลหรือข้างในจะไม่มีนะครับ สบายใจได้ ไว้ไว้สลับเข็นเล่นหรือว่าตั้งโชว์สวยๆนะครับ คล้ายๆโชโลคิวแต่ไม่ใช่เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟด้วยนะครับ